ข่าวเรื่องนี้นะครับ ผมได้ปรึกษากับพี่น้องเกษตรกรผู้บริโภคหลายท่าน หลายท่านรู้สึกวิตกกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยฮะ เนื่องจากที่ผ่านมา โดยเฉพาะที่คุณวิทูลพูดเมื่อกี้ว่าที่เชียงใหม่อย่างน้อยสามพืชนะก็จะเป็นพริกเอยถั่วเหลืองเอยแล้วข้าวโพดมีการพบปะการปนเปื้อนนะครับ เราตั้งเป้ากันว่านะครับ ภายในปี หกสิบ จะให้จังหวัดเชียงใหม่เป็นจังหวัดต้นแบบเกษตรอินทรีย์ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะไปถึงหรือเปล่านะฮะทั้งผู้บริโภคทั้งผู้ผลิตรวมทั้งเป็นนโยบายเป็นหน่วยงานต่างๆที่ทำงานร่วมกันทั้งส่วนราชการบางส่วนว่าเราอยากจะเห็นภาพนี้ครับ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องถ้ามองดูใน ในสายตาผู้บริโภคเองในสายตาผู้ผลิตและองค์กรที่ส่งเสริมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เหตุผลก็คือว่าในส่วนของพี่น้องเกษตรกรเองนะหลายพื้นที่ที่ปลูกถั่วเหลืองอยู่ถ้าเราดูสถิติการปลูกถั่วเหลืองนะครับ เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีก่อนประเทศไทยปลูกถั่วเหลืองเกือบถึงหนึ่งล้านไร่ แต่ปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันเนี่ยลดเหลือไม่ถึง สองแสน และ สองแสน เนี่ยส่วนใหญ่นะครับพี่น้องเกษตรกรเป็นผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์เองนะผลิตเมล็ดพันธุ์เอง หลายพื้นที่รวมทั้งพื้นที่ที่มีการตรวจพบเนี่ยก็ผลิตเมล็ดพันธุ์เองแต่บางปีเนี่ยเมล็ดพันธุ์ไม่พอก็จะมีพ่อค้ามีกลุ่มต่างอาจจะเหมือนที่อาจารย์สุรวิทย์พูดเมื่อกี้นะคือว่าพยายามที่จะเอาไปสู่ในพื้นที่ ที่ผลิตเกษตรอินทรีย์ให้ได้นะครับ ก็จะพยายามที่เอาไปขายนะแล้วก็ให้พี่น้องเกษตรกรปลูกอย่างที่ผมเคยเช็คบอกว่าบางท่านเนี่ยเนื่องจากเมล็ดพันธุ์ไม่พอก็จะมีการซื้อกับพ่อค้าเล่นะมาพ่อค้าเล่อยู่ที่ไหนใครยังไงนะก็ก็ตามไม่ได้นะครับ แล้วเราก็รู้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องระบบเกษตรอินทรีย์นะครับ การทำเกษตรอินทรีย์ที่ยั่งยืนถ้าเป็นไร่นาระดับไร่นานะครับก็จะมีการปลูกพืช ถ้าเป็นที่นานาดอนไม่ใช่นาลุ่มนะครับ ฤดูฝนก็จะปลูกข้าว เป็นข้าวอินทรีย์ฤดูแล้งก็จะปลูกถั่ว ข้าวเป็นพืชที่กินอาหาร จากดินถั่วก็จะเป็นพืชบำรุงดินปลูกสองอย่างเนี้ยไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องมาใส่ปุ๋ยใส่อะไรแล้วนะครับแล้วก็ระบบนิเวศก็ดีนะในที่นาดอนนะครับ ดังนั้นถ้าหากว่าเกิดถั่วเหลืองมีการปนเปื้อนเกิดขึ้น นะแล้วพี่น้องที่ผ่านมาหลายๆพื้นที่นะครับที่ผลิต ถั่วเหลืองอินทรีย์เนี่ย ราคาที่รวมตัวกันเป็นสหกรณ์เป็นกลุ่มต่างๆนะครับสามารถกำหนดราคาร่วมกันราคาจะเป็นธรรมคือหมายความว่าสูงกว่าปกติในท้องตลาดแบบเคมี ถ้าเมื่อไหร่ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ถูกปนเปื้อนนั่นหมายถึงว่าเรื่องรายได้ของพี่น้องเกษตรกรก็จะต่ำลง สินค้า คือถ้าพูดถึงอินทรีย์คือพูดถึงคุณภาพคุณภาพของสินค้าต่างๆพวกนี้ก็จะลดลง นะฮะแล้วระบบการผลิตของที่นี่ก็ถูกปรับเปลี่ยนไปจากที่ไม่ต้องลงทุนนะครับการเกษตรมากคือปลูกข้าวผสมถั่วหมุนกันอย่างนี้นะครับก็จะกลายเป็นพืชอื่นๆนั่นหมายถึงว่าระบบนิเวศเกษตรภายในก็จะเปลี่ยนไปนะครับรวมทั้งพันธุ์ต่างๆส่วนใหญ่นะครับในหลายพื้นที่นะถั่วเหลืองที่ผ่านมาปลูกพันธุ์ที่พี่น้องเกษตรกรพยายามคัดพันธุ์กันเองนะครับนะนะ ปรับปรุงพันธุ์คัดพันธุ์กันเองหากนะฮะเกิดเนี่ย ตัวนี้นะครับเข้าไปละอองเกสรจากการดัดแปลงของเราเข้าไปปนเปื้อนกับพันธุ์เดิมที่มีอยู่นะครับ นั่นหมายความว่าพี่น้องเนี่ย สูญเสียทรัพยากรที่สำคัญที่เขาคัดกันมาหลายสิบปีนะครับนี่คือหมายถึงว่าการทำลายแบบจงใจผมก็เป็นการทำลายแบบจงใจของผู้ไม่รู้ว่าใครที่ต้องการจะปรับเปลี่ยนให้ถั่วเหลืองไทยเป็น ดัดแปลงพันธุกรรมหมดนะครับ ในส่วนของผู้บริโภคเองนะครับหลายพื้นที่หลายหลายพื้นที่โดยเฉพาะอย่างเช่นพื้นที่เชียงใหม่เองนะผู้บริโภคมีความสนใจมีความตระหนักต่อเรื่องนี้มากนะมีการรวมกลุ่มกันนะครับหลายโรงเรียนมีการรวมกลุ่มกันเรียนรู้เรื่อง อาหารปลอดภัยนะครับเข้าใจเรื่อง จี เอ็ม โอ นะฮะ มีการเรามีการเปิดตลาดพี่น้องมาซื้อผลผลิตจากพี่น้องเกษตรกรนะฮะแล้วก็ทำน้ำเต้าหู้น้ำนมถั่วเหลืองทำนมถั่วเหลืองทำดื่มกัน แต่ถ้าหากเพื่อห่วงใยเรื่องสุขภาพครับมีผู้บริโภคอย่างน้อย หนึ่งหมื่น ครอบครัวที่อยู่ที่เชียงใหม่ ถ้าหากว่าเกิดถ้าเกิด ได้บริได้บริโภคถั่วพวกนี้นะครับก็จะเป็นอันตรายอีกซึ่งตามข้อมูลก็พบว่าตอนนี้ยังเป็นแค่จุดเล็กๆนะครับผมก็เป็นเรื่องเล็กๆนะครับดังนั้นนะผมอยากจะเรียกร้องให้รัฐบาลครับให้ให้ความสำคัญเรื่องพวกนี้รีบมาจัดการโดยด่วนเพราะว่าเป้าของเราว่าอยากจะเห็นให้เป็นจังหวัดต้นแบบแต่เมื่อไหร่มาปนเปื้อนพวกนี้นะก็จะเป็นปัญหาเพราะ จี เอ็ม โอ รู้ว่า ว่าว่าด้วยเรื่องมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ข้อที่หนึ่งข้อมีข้อหนึ่งที่พูดถึงว่าไม่มีการปลูกพืชดัดแปลงพันธุกรรมนะฮะซึ่งก็จะตกเกณฑ์มาตรฐานเกษตรอินทรีย์การบริโภคภายในก็จะมีปัญหาขณะเดียวกันถ้าพูดถึงส่งออกนะครับสินค้า สามสี่ ตัวนะครับหลายครั้งนะผมเองได้รับการติดต่อจากต่างประเทศว่ามีถั่วเหลือง อินทรีย์ไหมเพราะในพื้นที่นี้ปลอดอินทรีย์ปลอดอ่าปลอด จี เอ็ม โอ หลายทั้งทางยุโรปอเมริกาหลายที่ต้องการนะครับเราก็บอกว่าส่วนใหญ่เราก็ผลิตส่งบางส่วนนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าเนี่ยถ้าหากเมื่อไหร่ผลผลิตนี้ถูก อ่าคือถ้ามีการปนเปื้อนนั่นแน่นอนว่าอาชีพของพี่น้องเกษตรกรนะครับก็จะได้รับผลกระทบนะการส่งออกหลายอย่างถ้าไปดูที่เชียงใหม่นะครับแหล่งผลิตพริกเยอะมาก แหล่งผลิตข้าวโพดเยอะมากครับแล้วก็แหล่งผลิต พวกถั่วเหลืองก็เยอะมากเราจะเห็นโรงงานต่างๆของต่างประเทศที่มาอยู่ที่เชียงใหม่เยอะมากนะครับไม่ว่าส่งออกที่ญี่ปุ่นเลยส่งเลย ดังนั้นนะผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ ซึ่งอาจจะเป็นระยะเริ่มต้นของปัญหาแต่ผมคิดว่าการแก้ไขปัญหาน่าจะไม่ยากถ้าหากรัฐมีความจริงใจนะครับและจะร่วมมือกันเรื่องนี้ครับครับทางพวกเราพร้อมที่จะร่วมมือกันครับครับ